ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไล่อัดคลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่ๆน้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับพี่ๆน้าๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะผมนี่ภาษีเจริญนะผม นี่ครับรุ่น อุดมสมบูรณ์พูนสุขนะผม อันนี้ออกปีสองเจ็ดเลยนะผมนี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะผม นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงชุบทองนะผม นี้สร้างใน งานสมโภชอายุครบร้อยปีหลวงพ่อนะผมนี่ครับ เป็นย้อนยุคปีสองเจ็ดนะผม นี่ครับเหรียญไกลทอง ชุบทองเดิมๆสวยๆนะผม นี่ครับปีสองเจ็ดนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพระมงคลเทพมุนีนะผมนี่ครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่ครับอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะผม นี่ครับเหรียญจริงสวยมากนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับด้านหลังก็เป็นยันดวงนะผม นี่ครับงานสมโภชนะครับนี่ครับ รอนี่ครับพระพุทธรูป นี่ครับอายุครบ ร้อยปีนะผมนี่ครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับปีสองเจ็ดนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เดิมๆเลยครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับสมโภชอายุครบร้อยปีหลวงพ่อนะผมปีสองเจ็ดนะผม ก็ถือว่าเป็นปีลึกนะผม ครับลูกศิษย์ลูกหาในยุคนั้นน่าจะ ปลุกเสก เยอะอยู่นะผมนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม สองร้อยบาทพร้อมส่งครับ คร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญเกจิดังอีกองค์หนึ่งนะผมนี่ครับ ของจังหวัดสิงห์บุรีนะผมนี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองซุมนะครับผม นี่ครับ สวยๆนะครับเหรียญก็ถือว่าสวยนะครับผ่านการใช้มานะผม นี่ครับนี่ออกปีหนึ่งแปดเลยนะผม นี่ครับเป็นรุ่นจงเจริญนะผม เรียกอีกชื่อหนึ่งสายลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันดีนะผม ชื่อรุ่นสายสิญจน์ไหมนะผม นี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่จนสายสิญจน์ไหมนะผมนี่ครับหลวงพ่อสุนนะครับ นี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่ที่วัดพระแก้วนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับสายลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันดีนะผมรุ่นนี้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อจวนท่านปลุกเสกจนสายสิญจน์ไหมนะผม อันนี้เป็นผ่านการใช้มานะครับก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับนี่ครับดูหน้าหลวงปู่นะครับ นี่ครับหลวงพ่อจวนนะผม นี่ครับ พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์ครับรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับวัดหนองซุมนะครับ อำเภออินทรบุรีนะผม นี่ครับจังหวัดสิงห์บุรีนะผมนี่ครับเป็นรุ่นพิเศษนะผม หลังก็จะเป็นยันอย่างนี้นะผม นี่ครับ ทอมกระไหลเดิมๆยังอยู่อยู่นะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์ครับรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่มากนะผมในยุคนั้นนะครับปีหนึ่งแปดนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์ครับรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับรุ่นสายสิญจน์ไหมนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับ ไปอ่านประวัติดูนะคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหลังหุ่นมารเชิญธงนะผม นี่ครับหลวงหลวงปู่สายนะครับวัด ขนอนใต้นะผมนี่ครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับนี่ครับ วัดขนอนใต้จังหวัด นี่ครับ จังหวัด เดี๋ยวนะครับพระนครศรีอยุธยานะผมนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเหรียญสวยมากนะครับนี่ครับเหรียญหนามากเลยนะผมนี่ครับสายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะผม นี่ครับสวยๆนะครับคมๆเลยนะครับนี่ครับ ครับหลวงปู่สายวัดขนอนใต้นะผม นี่ครับหลังหนุมานเชิญธงอย่างนี้นะครับนี่ครับสวยมากเลยนะผมนี่ครับ ต่อโค้ดรันหมายเลขทุกองค์นะผมนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์ครับรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับหลวงปู่สายนะครับ เนี่ยโสมุตสิรินะผม นี่ครับวัดขนอนใต้จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผม นี่ครับเหรียญจริงสวยมากนะครับนี่สะท้อนไฟนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับกล่องก็แตกตรงนี้นิดนึงนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ออกปีห้าศูนย์นะผม ครับที่ระลึกหล่อพระประธานนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่ สองร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับหลวงปู่สายท่านก็เก่งนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม วัดขนอนใต้จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผม ครับ สองร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปปิดท้ายด้วย นี่ครับเป็นเครื่องรางนะผม นี่ครับเป็นตะกรุดหลวงปู่จ้อยวัดศรีอุทุมพรนะผม นี่ครับเป็นตะกรุดโทนเนื้อตะกั่วอย่างนี้นะผมหนักมากนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์นะผมนี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่ครับต่อคมๆอย่างนี้นะผม นี่ครับหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะผม ข้างๆสองฝั่งนี่ก็เป็นจานมือนะผมเนี่ยครับ ครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับจานมือรอบนะครับผม นี่ครับ นี่ครับสวยๆนะผมเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพร้อมเลี่ยมอย่างนี้นะผม นี่ครับนี่ก็แบ่งปันที่ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ ผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะครับผม นี่ครับตะกรุดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์นะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ โอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่ๆนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผม ขอบคุณครับผม